เราเข้ามาในสวนทุเรียนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราพาเข้ามาชมในสวนทุเรียนนะครับ วันนี้เข้ามาดูเป็นพันธุ์ทุเรียนมูซากิงนะครับ แล้วก็มีหมอนทองก็มีด้วยนะครับ มูซากิงผสมหมอนทองนะครับ เอาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นพันธุ์มูซากิงนะครับ ต้นปลูกประมาณ 3 เดือนนะครับ ปลูกตั้งแต่ในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูแลต้นนะครับ ดูแลรอบๆ ลำต้น เดี๋ยวจะเอาถอนต้นหญ้า ก็ตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตร 15 15 15 ก็ตอนนี้ก็อยู่ในสวนของเบตงนะครับ ตอนนี้เข้าฤดูหน้าฝนก็สบายไปหน่อยนะครับ ชาวสวนทุเรียน ก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ โอ้ สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ พันธุ์หมอนทอง สวยนะ ใบเขียวเลย พันธุ์หมอนทองผสมมูซากิน มูซากิน ผมทดลองปลูกนะครับ ลงใหม่นะครับ ประมาณ 15 ต้นนะครับ มูซากิงด้วย ก็หมอนทองด้วย ผสมผสมกัน แล้วก็จะพาไปดูที่ใส่น้ำ เราต้องเตรียมที่ใส่น้ำด้วย นี่ก็ที่ใส่น้ำ ที่ใส่น้ำนะครับ เป็นแกลลอนนะครับ แกลลอนถังน้ำมันนะครับ ประมาณสามลูก สามลูก ตั้งหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็มีแซมด้วยต้นกล้วย กล้วยน้ำว้า ก็พยายามเวลาฤดูหน้าร้อนก็ใส่กล้วยน้ำว้า เผื่อให้มีความเย็นนะครับ พอช่วงหน้าฝนก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องรดน้ำ เพราะที่เบตง <coughs> ที่เบตงนี้ มันจะมีช่วงหน้าฝนก็ฝนจะตกเยอะ ฝนจะตกเยอะ ก็สวยๆ สวยๆ สวยๆ ทุกต้นนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป 2 นาทีกว่าเลยนะครับ ที่เราถ่ายนะครับ ก็ใหม่ๆ ก็ใหม่ๆ ช่วงแรกๆ ปลูกเราก็ยังไม่ใส่ปุ๋ย พออยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ย นี่นะครับ ต้นกล้วยนะครับ เวลาเข้าฤดูหน้าร้อนก็พยายามจะให้ความเย็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนของเรา นี่ถังอีกถังหนึ่ง นู่นยังมีพื้นที่กว้างอีก พอดีเราไม่ทันจะไปถางหญ้า ค่อยมีเวลาเราก็จะไปถางหญ้าปลูกอีก นี่ครับ นี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ตอนนี้เริ่ม ใบก็เริ่มมีแล้วนะครับ นี่เราก็โรยปุ๋ย ช่วงนี้เราไม่ต้องรดน้ำ สบาย สบายนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราไม่ต้องรดน้ำ นี่นะครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ